สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ เมื่อวานเนาะเราเรียนกันในเรื่องของแกนสมมาตรนะครับ ว่ามีกี่แกน 1 แกน 2 แกน 3 แกนนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะครับ เราจะอยู่ในเรื่องของจำนวนแกนสมมาตรของรูป สี่เหลี่ยมและรูปสามเหลี่ยม นะจำนวนแกนนะลูกนะที่อยู่ในรูปสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยม นะครับ ใครจำได้บ้างว่า คุณสมบัติของรูปที่มีแกนสมมาตรเป็นอย่างไร ฮะ คุณสมบัติของรูปที่มีแกนสมมาตรเป็นอย่างไรหนึ่งเลยคืออะไร เวลาพับกันแล้วทับสนิท นะครับ พอดี นะทับแล้วมีรอยเกิดรอยเนี่ยทับสนิทพอดีเลยนะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่ารูปที่มีแกนสมมาตร สมมติว่าอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม เห็นไหม ถ้าเราพับครึ่ง อันเนี้ยเขาเรียกว่า แกนสมมาตร นะครับ แกนสมมาตรนะ อันเนี้ยมีกี่แกน มีทั้งหมด1แกนด้วยกันนะครับ มีทั้งหมด1แกน แล้วถ้าสี่เหลี่ยมแบบนี้ล่ะ นักเรียนมีกี่แกนครับ สมมติเราพับครึ่ง1พับครึ่งฝั่งนี้อีก จากฝั่งนี้ไปหาฝั่งนี้ก็ได้อีก1แกน อันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ แสดงว่ารูปที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าแกนสมมาตร นะครับ นี่ก็เหมือนกันเรียกว่าแกนสมมาตร แสดงว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีทั้งหมดกี่แกน 2 แกนนะครับ แล้วก็รูปที่มีแกนสมมาตรมากที่สุดนั่นก็คือรูปอะไร รูปวงกลมนะครับ ไม่ว่าจะพับไปยังไงก็มีแกนนะครับ อันนี้มากที่สุดจำให้ดีนะ แกนสมมาตรมากที่สุดนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปสี่เหลี่ยมและรูปสามเหลี่ยมบ้างนะครับ นักเรียนครับ รูปที่พับแล้วสองข้างจำให้ดีนะสองข้าง ของรอยพับ ทับกันสนิท เขาเรียกว่ารูปที่มีแกนสมมาตร เช่นนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าทับกันปั๊บเกิดครึ่งหนึ่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้ทับกันสนิทพอดี นักเรียนลองจินตนาการดู ถ้าเราพับกระดาษครึ่งหนึ่งปุ๊บ มุมของกระดาษหรือขอบกระดาษนะครับ ด้านข้างนะครับ ทับกันสนิทอันนี้เขาเรียกว่ารูปที่มีแกนสมมาตร เห็นไหมเกิดรอยนะครับ นะ ทีนี้นะครับ ส่วนรูปสี่เหลี่ยมและก็สามเหลี่ยมถ้า นะครับ เมื่อรอยพับสองข้างนะลูก รอยพับนะครับ ทั้งสองข้างทับกันไม่สนิท นะครับ ทับกันไม่สนิทนะครับ แสดงว่าเป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรเห็นไหม ก็คือส่วนใหญ่มันเป็นรูปที่ไม่ค่อยเท่ากัน นะครับ มันทับกันไม่สนิท แสดงว่าเป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรนะครับ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมการหาแกนสมมาตรบ้าง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ รูปสามเหลี่ยม นะครับ สี่เหลี่ยมรูปว่าว นะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า นักเรียนคิดว่า มีทั้งหมดกี่แกน ลองทายกันสิครับ ให้เวลา 1 นาที ติ๊กตอก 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 ลองจินตนาการดูว่าถ้าเราพับนะครับ ถ้าเราพับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไป นี่สมมติพับแล้ว นะครับ เอาด้านนี้พับมาใส่ด้านนี้ ได้1แกน ทีนี้ถ้าเอาด้านนี้พับไปหาด้านบนก็ได้อีก1แกน แสดงว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีทั้งหมด1และ2มี2แกน สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีเท่าไหร่ พับครึ่งมา1 2 3 4 5 1แกนและพับครึ่งอีก นี่ถ้าพับทีนี้ถ้าพับฝั่งนี้ล่ะ สามเหลี่ยมก็ได้อีก1 2เห็นไหม เยอะแยะมากมายเลย รูปนี้อีกครับ นี่1 1ลูก1แกนนะครับ เรามาดูเฉลยเห็นไหม นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีทั้งหมด2แกน นะครับ จัตุรัส4แกน รูปเป้า1แกนนะครับ สรุปสุดท้ายวันนี้นะครับ รูปสี่เหลี่ยมและรูปสามเหลี่ยมอาจเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรหรือไม่มีแกนสมมาตรก็ได้ รูปที่มีแกนสมมาตรอาจมีแกนมากกว่า1แกนนะครับ หรือหลายแกนก็ได้ นะครับสำหรับวิชา คณิตศาสตร์วันนี้ครูก๊อฟลาไปก่อน สวัสดีครับ